ทนายหน่อย
ทนาย
ทนาย
ทนายเข้าหน่อย
อ้าวข้างหน้าเสร็จแล้วถอยออกมาหน่อยแล้ว
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ ได้ขอด้วยนะครับครับผม แป๊บนึงนะ
สวัสดีสวัสดีเข้าเลยครับเข้าเลยครับ เรียบร้อยครับ แถวครับ
นะเอาเลยครับ
โอเค
พี่ต้นเชิญครับ
ไป
ไปไป ครับเชิญครับใครยังไม่ได้เข้าเลยโอเคครับมาเลยครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โหหนักแน่เลย
ได้ครับเดียว
ด้านหน้าได้ก็ถอยหน่อยนะครับด้านหลังบ้างครับผม ข้างหน้าได้แล้วถอยหลังเลยนะ ให้ดูหลังเข้ามาครับ
มา
มืออย่างครับ ด้านหน้าเสร็จแล้วก็ขอข้างหลังนะครับ
2 นาทีนะ ไปมา
ต้นให้น้องหน่อยน้องหน่อยนี่น้องหน่อย ให้น้องเข้าไปหน่อยคนยืนข้างหน้า
ครับขอหลังบ้างครับด้านหน้าได้แล้วขอด้านหลังบ้างครับ โอเคขอบคุณมากก่อนเลย
เลย
พี่อ่ะ
ครับ ยังไม่จบเลย
เชิญครับเชิญครับผมเชิญครับ
แต่คือน้องมะนาวรู้เรื่องครับ อ้าวเขาล็อก
เขาล็อกไหม
โซ่บอยหมดเนี่ย
เขาน่าจะเห็น
หมดเอียด
ครับ แบ่งกันนะ แบ่งกันไหม
มะนาวดีกว่า
ตอนเดินมาที่นะได้เต็มเลย กลัวยังไม่ได้เกี่ยวมาใครเราแค่
มีน้ำไม่สั่งได้มั้ยเอาแล้วครับ
ตอนนี้ไปได้
กลางเอาน้ำ
เออรอแค่นี้แหละ
ต้องติดนะครับ เห็นไหมครับ
แต่งนิยายเลยครับถ่ายเลย ไปเต้มา
หนังบอยเขียนสั้น
ก็ใส่มาอย่างนี้ตรงมาเป็นอย่างนี้สิไม่ได้
หมุนไปได้ห้า
ดีเข้ามาเอาต่อ หนึ่งเรื่องติดต่อน่าจะเป็นแม่
เสร็จแล้วหลบมากจริง
ครับ พอพี่นุเข้าไหมครับ
ขอคำหนึ่งขอคำเดียว
น้องเสร็จแล้ว
ขอถ่าย
ยืนยันว่าเขาหันผมไม่หันไม่ได้แล้วหันไม่
แข่ง
ถ่ายไปแล้ว
แค่นั้น เพิ่มเลยเขาเซ็นเซอร์ก็ไม่ต้อง
กระโดดว่าไม่ใช่แฟนจ้ะผ่านมากูโดนตบจ้ะไม่ตบ ไม่ใช่แฟนไง
เป็น กรรมการมูลนิธิ เพื่อความสุขทางสังคม
นิ่งๆ
มาแล้วนะ เดี๋ยวก็ บอกตัด แล้วก็ action หน้า
กว่าจะได้ ได้ไปไกลนะ
หนังบ้าอะไรขยันซูมก็เลยเกิน
ว่าอยู่ว่าเยอะนะ
เอาเพื่อนนะ พี่ไม่เอาอ่ะ
เงาหัวนะ
ตัดแล้ว
เอาหลังสิ ข่าวแรกเหรอ ไม่มีใครถามก็ คนผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวเข้าก่อนนะครับ